สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Combat Master นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเหมือนจะได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัว Call of Duty นะครับในส่วนของการเคลื่อนไหวต่างๆอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ เนี่ยการยิงเนาะผมยิงอะไรไว้เนี่ย ยิงบอทที่ไหนล่ะเขายังยิงกันไม่ได้นะครับมีการโชว์ปืนแบบนี้ด้วยนะครับนะถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแต่ไม่รู้จะมีโอกาสจะโดนแบนหรือเปล่านะครับเห็นมีคนบอกว่ามันเหมือน Call of Duty มากๆเลยนะครับในส่วนของตัวคอมเมนต์ใน Play Store นะทั้งฝรั่งแล้วก็คนไทยนะครับนะเขาคิดเหมือนกันเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ โอเค สวยงามลูกพี่ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับตัวเกมมีแค่โหมดเดียวนะครับก็คือในส่วนของQuick Battle นะครับก็คือจับคู่ห้องอัตโนมัตินั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยววิ่งมาทางนี้กัน โอเค เอาลูกกระสุนหมดแล้วจ้า ลูกกระสุนหมดแล้วจ้า <laughs> แตกไปสิแตกไปสิ มาใหม่ครับมาใหม่มาใหม่มาใหม่ มีเก็บปืนได้ด้วยนะเวลาที่เราแบบ ตองตายอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหยิงกันผมยิงได้แบบแย่มากท่านผู้ชมมีการแบบเขาเรียกอะไรวิ่งสไลด์ด้วยนะ เวลาที่เราวิ่งวิ่งอยู่อะครับ เรากดสไลด์อะเรากดนั่งอะมันจะเป็นการสไลด์นะแต่ว่า มันจะเป็นแค่ตอนที่คู่ต่อสู้เราเห็นนะครับมันจะสไลด์ อะไรแบบนี้เนาะ มาทำอะไรตรงนี้โอ้ยโดนสไนอะไรกันครับนี่ <laughs> เอาวิ่งผ่านหน้าได้ไงล่ะลูกพี่ โอ้ยโดนข้างบน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โหสไนนี่แบบโหดร้ายจริงๆเลยนะครับ เรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปซีเรียบร้อยไปซีถือว่าสนุกอยู่นะครับถ้าไม่โดนแบน <laughs> ไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ยมีหลายๆคนบอกว่าระบบหลายๆอย่างของเกมนี้นะครับมันก็คือในส่วนของตัว Call of Duty Warzone นะเขาว่ากันแบบนี้นะ ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สามารถเล่นบน Emulator ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการหันจอแบบนี้ <laughs> เนี่ย เนี่ยเป้าผมชอบมีปัญหานะครับเวลาที่รันผ่าน Emulator นะไม่ต้องแปลกใจเฮ้ยทำไมของพี่เวลาหันแล้วมันแบบค้างเลยเนี่ยคือใน Emulator ครับไอตัวเซนเซอร์เวลาที่หันแบบนี้มันชอบมีปัญหานะ ฟึบ เกมไหนผมอัดใน PC ได้ผมจะอัดใน PC มากกว่านะครับผมไม่ได้เล่นเกมไหนเป็นชีวิตจิตใจอะไรทำนองนี้นะถ้ามีคนถามเล่นเกมไหน เป็นประจำบ้างอะไรแบบโอ้โห โดนเข้าไป <laughs> สุดจัดว่ะท่านผู้ชม ยิงนกชมไม้ชมวิวนี่โคตรแม่นเลยนะยิงลมคมจริงนะครับ แพ้นะครับโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นโหมดการเล่นประมาณนี้นะครับแบบรวดเร็วนะ อันนี้มาแล้วนะครับจะเป็นอีกด่านหนึ่งนะด่านรถไฟนะ ผมเคยเล่นแค่2ด่านเองนะครับ อันนี้จะเป็นด่านที่3ที่ลองเล่นเนาะคือก่อนหน้านี้ลองเทสมาแค่2ด่าน โดนไป1คิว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 วิ่งอย่างเดียวเลยนะ เมื่อกี้มันเป็นแค่ช่วงที่ยังไม่ได้ยิงจริงนะครับเดี๋ยวจะช่วงยิงจริงเนาะ อันนี้จะเป็นช่วงยิงจริงแล้วท่านผู้ชม สไลด์ได้ สุดจัด สไลด์ได้แบบสุดจัดมากเลย สวยงามครับผม <laughs> สไลด์ได้แบบสุดจัดๆเลย มีไหม มีใครไหมแถวนี้นะครับ ยิงลมคมจริงนะครับ <laughs> ยิงลมคมจริงนะครับ วิ่งเข้าไปหาเลยดีกว่า อ้าวเรียบร้อยครับเพื่อนเราแบบสอยไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตามไปตามไปตามไปเนี่ย ชอบมีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ไม่รู้เพราะอะไรนะครับหรือว่าเร็วเกินไปวะ ผมเราไม่เข้าใจจริงๆเลย ว่าทำไมมันชอบค้างแบบนี้ <laughs> อีกหนึ่งตัวครับ สไลด์แบบสไลด์ไปหาเขายิงอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันสนุกเหมือนกันนะครับถ้าไม่โดนแบนนะอย่างที่บอกไปนะครับตัวเกมนี้มีความเหมือนในส่วนของ Call of Duty นะครับ มีความคิดเห็นยังไงอย่างที่บอกไปนะครับช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับเพราะว่าใน Play Store นะตอนนี้ มีคนบอกเหมือนค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเป้าค้างลูกพี่ใจเย็น เป้าผมค้างเอื้อเอื้อ เฮือเฮือ เป้าค้างเป้าค้างตอนนี้มีฮาโลวีนด้วยนะครับ สองตัวเลยไหมเนี่ยจะเก็บสองตัวเลยไหมเนี่ย หนีไปไหนลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่หนีไปไหน ไปไหนแล้วล่ะ ลูกกระสุนหมด โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดปาระเบิดไปแล้วกัน ปืนพกหน่อยปืนพกหน่อยยังไม่เคยได้ใช้เลย ปืนพกหน่อย ไปไหนแล้ว ปืนพกนี่ไม่ได้ใช้เลยนะ ลองดูสักเล็กน้อยนะครับ โอ้โหเก็บได้เหมือนกันนะ เก็บได้เหมือนกันนะ เก็บปืนก่อนนะครับลูกซอง เดี๋ยวถอยกันถอยกัน มาลูกซองหน่อยเจอลูกซองกันหน่อย โอ้โหยิงลมคมจริงนะครับ โอ้โหลูกซอง เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> เอาว่ะเอาว่ะ จบแล้วนะครับก็แป๊บเดียวนะครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับ Victory นะครับก็ ชนะนะครับนะสำหรับด่านนี้เนาะ ก็จะเป็นหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัว gameplay นะผู้ชมครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวเกมเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับมันก็จะมีแค่ Quick Play โหมดเดียวนะครับมันจะจับคู่ห้องให้อัตโนมัตินะครับไม่มีในส่วนของ Invite เชิญเพื่อนแต่อย่างใดนะครับกดปุ๊บมันเริ่มมาให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ Battle Pass มาเร็วๆนี้นะครับถ้าเกมไม่โดนแบนนะ <laughs> อันนี้จะเป็นตัวอาวุธนะครับที่เราสามารถปรับแต่งตัวเซตอาวุธของเราได้นะครับมันจะมีทั้งหมด3เซตเนาะแล้วก็จะมีปืนต่างๆนะครับปืนหาได้จากไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี quest หรือว่าเปิดในส่วนของกล่องกาชานะครับ บางอันก็ปลดล็อก quest นะครับบางอันก็รอกาเนี่ยแบบนี้กาชานะครับ บางอันก็จะปลดตามเลเวลอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับมันก็จะมีพวกลูกซองต่างๆด้วยนะครับปืนมีค่อนข้างเยอะเนาะมี stat ต่างๆนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เล่นเร็วจบเร็วนะครับใน1แมตช์อะไรแบบนี้นะครับใน1รอบนะผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะครับเดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวอาวุธมีดนะเราสามารถดู preview อะไรแบบนี้ได้ หมดเลยนะผู้ชมถือว่า เจ๋งไปเลยนะสำหรับเกมตัวนี้นะผู้ชมโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอาวุธนะครับ Operator นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวละครต่างๆนะครับ ที่มีเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว shop เนาะตรงนี้นะครับ Store นะครับก็จะมีในส่วนของตัวพวก bundle ต่างๆนะครับที่ขายเนาะนะครับราคาค่อนข้างแรงนะผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับไม่รู้ว่าเกมมันจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านะครับส่วนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับดูในส่วนของตัว option กันก่อน นะครับ option จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถปรับแต่งกราฟิกได้ที่บริเวณนี้เลยนะครับเป็น Ultra นะครับนี่ กราฟิกไว้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็ปรับสูงสุดแล้วนะครับเท่าที่จะปรับได้เนาะ control นะครับปุ่มการตั้งค่าปุ่มอยู่ตรงนี้นะเราสามารถปรับได้เลยนะครับเราต้องการปุ่มแบบไหนอะไรยังไงนะครับลองเซตกันดูนะ ก็สุดท้ายก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ